ฐานะวโร เป็นผู้พิจารณาผ้า ขอกราบนิมนต์
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นครับไปฝั่งนู้นจะได้ถ่ายรูป
ลงนี้ก็ได้อยู่ใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องยืนอยู่นี่อยู่แล้ว
ลำดับต่อไปขออนุญาต
โอเคมาเต็มยศเลยเหรอ
ครอบครัว รอดนรกน้องๆและหลาน เรียนเชิญครับ ครอบครัว
หนีเข้ามาว่าไง
น้องและหลานขอเรียนเชิญครับ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับญาติๆที่เดินทางมาจากอยุธยาชลบุรีอุตรดิตถ์ครับ กราบนิมนต์พระเอ
ขยับตรงกลางแล้วหันหน้าเข้า
เป็นผู้พิจารณาผ้ากราบนิมนต์ครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง ไม่หมด ขยับไปยืนฝั่งนู้นฝั่งนู้น พอครับหันหน้ามา ยึกลึกไป
ผ้าไทยผืนต่อไปต่อไปขอเรียนเชิญ สกุลบุญรักษาทุกท่านครับ พี่บุญ เชิญครับ พี่สำรอง พี่ปัญญา ที่อยู่ด้านหลัง เชิญครับเชิญ หมดแล้วเหรอ กราบนิมนต์พระขจรศักดิ์กิติปัญโย เป็นองค์พิจารณาผ้ากราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
เหลืออีนูอีกคนหนึ่งไม่มีคนเรียกเลยไม่ขึ้นเลย อีนู
ชุดต่อไปนะครับ เรียนเชิญคุณนิพนธ์สุวรรณหารผู้จัดการฝ่ายคลังสินค้า และบจก.เทพมงคลมะพร้าว คุณสุนิสา รองรัฐผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคล และคุณปกรณ์ จุแดงนะครับจุแจงนะครับหัวหน้าส่วนฝ่าย วางแผนและส่งออกเรียนเชิญสามท่านครับ กราบนิมนต์พระพิพัฒน์พัฒนสุโต เป็นองค์พิจารณาผ้าขอกราบนิมนต์ครับ
ยืนเรียงสามคนข้างหน้าเลยพี่นี่เรียงข้างหน้าก่อนเดี๋ยวที่ต้องถวายผ้าไตรฝั่งนี้ก่อน เลี้ยง ถวายผ้าไตร
รับผ้าเลยครับทั้งสามท่านรับผ้า ยืนตรงกลางแล้วรับผ้า ยกผ้าที่จบนะครับ เสร็จแล้วก็นับคนคุณสายโยขวาอีกทางหนึ่งครับ สามท่านขยับ
พี่ ลุงมีฝั่งนู้นอะไรครับ
ชุดต่อไปเจ้าภาพขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ประเสริฐ อินบำรุง ไวยาวัจกรวัดศรีสำราญ คุณสงบมีเจริญ คุณสุรพลหงเกิด ขอเรียนเชิญครับ
ลงข้างหน้าเลยพี่
กราบนิมนต์พระสิงหวัฒน์ปิยสีโลเป็นองค์พิจารณาผ้า ขอกราบนิมนต์ครับ
คนเดียวเลย
ลมมันวันนี้ลมไม่มีเลยเงียบ
เงียบกริบเลยครับ
มีแต่แดด เย็นๆมันจะหอบแบบเมื่อวานเปล่า
โอ้โห วานนี้
เมื่อวานแม่ง
หลังคาเปิดเลย
ตรงกลาง เดี๋ยวหันหน้าเข้านี่ครับเดี๋ยวรับผ้าไตรนะครับแล้วก็วางบนโต๊ะ
สามคนที่ไม่นั่งพูด พยายามจะกรวัดแก้ว
ครับ โอเค
ชุดต่อไปเจ้าภาพขอเรียนเชิญ สมาชิกสภาเทศบาลนครอ้อมน้อยสทวริศราชวนคุณทุกท่านนะครับเทศบาลนครอ้อมน้อยทุกท่านขออนุญาตเรียนเชิญครับ คุณสนธยาสททุตรีสทสิทธิโชคสมหมายวัฒน์เจริญ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ กราบนิมนต์พระอาทิตย์อาทิโยเป็นองค์พิจารณาผ้าขอกราบนิมนต์ครับ
รับผ้าไตรครับ แล้วก็เดี๋ยวไปยืนรอฝั่งนู้นเลยครับเรียงแถว
ชุดต่อไปนะครับ เรียนเชิญท่านสมาชิกสภาเทศบาล เมืองกระทุ่มล้มทุกท่านนะครับ ขออนุญาตกราบเรียนและเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพผมไม่รายชื่อมันมีไม่ครบเรียนเชิญครับท่านพนอมน้อยแสง ท่านสสทุกท่านนะครับเรียนเชิญครับ ท่านเจริญทองคุ้มนะครับ ทุกท่านนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ เทศบาลเมืองกระทุ่มล้มทุกท่านครับ กราบนิมนต์พระครูไวยกาจำเนียนปัญญาสาโรไปดูพิจารณาผ้า ขอกราบนิมนต์ครับ ลำดับต่อไป ขออนุญาตเรียนเชิญท่านอดีตนายก เทศมนตรีเมืองกระทุ่มล้มท่านอดีตนายกวสันต์อยู่ประจำท่านรองนายกสุริยาแก้วพิมพ์ดวงท่านรองภูมินทร์ทองใหม่ ท่านเลขาธีรชัยมีเจริญ ขออภัย ธีรชัยแกบำรุงท่านผู้ใหญ่ธนพรมีเจริญขออนุญาตเรียนเชิญทั้งห้าท่านครับ กราบนิมนต์พระครูสังฆพนิชนาคสีโล ไปดูพิจารณาผ้าขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
ขวางครับ วางขวาง ครับเดี๋ยวเชิญอยู่ฝั่งนู้นครับ
เรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรี เมืองกระทุ่มล้มครับท่านนายกทวีแพรบำรุงขอเรียนเชิญครับ ขอกราบนิมนต์ท่านพระครูปลัดบริพัตรยัตตชาโต ลงพิจารณาผ้ากราบนิมนต์ด้วยความเคารพ เรียนเชิญลูกหลานทุกท่านนะครับที่บันไดด้านหน้าครับ
วางขวางนะครับ
ยกเว้นผู้เชิญผ้าและดอกไม้
วางขวางเลยครับวางขวางครับ
ลูกอ่อนเชิญครับ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีนครอ้อมน้อยท่านบุญชูนินถนอมให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่านพระครูสุนทรสาครวิทย์เจ้าคณะตำบลท่าไม้เจ้าอาวาสวัดศรีสำราญราษฎร์บำรุงได้ความเมตตาขึ้นพิจารณาผ้ากราบนิมนต์พระเดชพระคุณด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงครับ
เดี๋ยวท่านอยู่ฝั่งนู้น โอเคได้เห็น
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ ท่านรองคุณประสิทธิ์ อินบำรุงและสจไพลินมีเจริญขอเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระอำนาจเป็นพิจารณาชาติขอกราบนิมนต์ครับ ญาติๆเชิญด้านหน้านะครับลำดับต่อไปจะได้นำเรียนประวัติ นะครับของ คุณแม่บุญศรีบุญรักษาเป็นลำดับต่อไป
คุณแม่บุญศรี บุญรักษา เกิดปี พ.ศ. 2492 จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เป็นลูกสาวคนโตของนายใบ นางตุ๊ รอดวัลลภ มีพี่น้องรวม 10 คน สมรสกับคุณพ่อพนม บุญรักษา มีบุตรธิดารวม 4 คน ดังนี้ 1. นางสาวจันเพ็ญ บุญรักษา 2. นางสาวจันทร บุญรักษา 3. นายประดิษฐ์ บุญรักษา และ 4 นางสาววรณัน บุญรักษา ตลอดชีวิตของคุณแม่ศรีผ่านมาทุกเหตุการณ์ทั้งดีและร้าย คุณแม่ศรีสุขภาพแข็งแรงและทำงานหนักเบามาได้โดยตลอด จนปี 2557 อายุ 65 ปี ตรวจพบเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่ 3 เข้ารับการผ่าตัดมะเร็งเต้านมที่โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ ในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2557 และเข้ามารักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลศิริราช ด้วยการให้ยาคีโมฉายแสง และการรักษาผ่านพ้นไปได้ด้วยดี โดยมีการติดตามของคุณหมอตลอดการรักษา จนวันที่ 3 มกราคม 2567 คุณแม่ศรีได้มีอาการ ท้องเสีย อาหารเป็นพิษ เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์กาญจนา และพบว่ามีอาการเดินเซ ทรงตัวไม่อยู่ ต้องใช้ไม้เท้า ซึ่งทุกคนเข้าใจว่าคุณแม่อ่อนแอ อ่อนเพลียจากอาการท้องเสีย จนกระทั่งวันที่ 29 มกราคม 2567 คุณหมอด้านมะเร็งโรงพยาบาลศิริราชนัดตรวจประจำปี และพบว่าคุณแม่มีอาการผิดปกติในเรื่องของการทรงตัว จึงส่งตัวเข้าศูนย์ระบบประสาทและสมอง เพื่อทำ CT สมอง จนพบว่าคุณแม่มีเนื้องอกที่ก้านสมอง ทำให้น้ำในสมองไม่สามารถหมุนเวียนได้ หรือทางการแพทย์เรียกว่าโรคน้ำคั่งในสมอง ทำให้สูญเสียการทรงตัว จึงทำการวางแผนที่จะผ่าตัดเจาะใส่ท่อระบายน้ำทางสมองในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 แต่ในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 คุณหมอได้ส่งทำ CT ปอด และตรวจพบว่าคุณแม่มีลิ่มเลือดในปอด จึงต้องระงับการผ่าตัดเจาะสมอง ต้องทำการรักษาลิ่มเลือดในปอดก่อน และพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล และต้องฉีดยาสลายลิ่มเลือดเช้าเย็นเมื่อกลับมารักษาตัวที่บ้าน แต่ในวันที่ 14 มีนาคม 2567 คุณแม่มีอาการซีดเกร็งตัว มีเลือดกำเดาไหล เหมือนวูบ ระหว่างเดินเล่นหน้าบ้าน จึงเรียกรถพยาบาลไปส่งที่โรงพยาบาลศิริราช คุณหมอทำการตรวจ และพบว่าคุณแม่มีอาการซีดผิดปกติ จึงทำการตรวจเลือด และตรวจเอ็กซเรย์ปอดและช่องท้อง จนพบว่าคุณแม่มีเลือดออกในกระเพาะ จนต้องให้เลือดและนอนพักรักษาตัวต่อ เมื่อกลับมาพักที่บ้าน คุณหมอได้แจ้งในใบรับรองแพทย์ว่า คุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมระยะแพร่กระจาย ในวันที่ 17 เมษายน คุณหมอด้านรังสี ได้ให้ตรวจและนัดทำการฉายแสงเพื่อสลายก้อนเนื้อที่ก้านสมอง ซึ่งกำหนดการฉายแสง 5 ครั้ง ในการฉายแสงครั้งแรกไม่พบอาการข้างเคียงในการฉายแสงที่สมอง แต่กลับพบแขนขาอ่อนแรง และไม่สามารถเดินได้ ในวันที่ 18 เมษายน 2567 ได้เข้าทำการฉายแสงครั้งที่ 2 และคุณหมอพบว่ามีอาการแขนขาอ่อนแรง จึงให้นอนพักที่โรงพยาบาลเพื่อ ตรวจดูอาการข้างเคียง และทำการ consult กับทางคุณหมอด้านปอดและด้านสมองต่อ และทำการฉายแสงต่ออีก 3 ครั้ง จนครบคอร์ส 5 ครั้ง และในวันที่ 29 เมษายน 2565 คุณหมอด้านรังสี คุณหมอปอด และคุณหมอด้านมะเร็งนัดหมาย เพื่อให้ไปตรวจพร้อมกัน แต่ไม่สามารถพาคุณแม่ไปได้ จึงให้หลานและพี่สาวไปพบและพูดคุยอาการกับคุณหมอ และใช้วิธีการวิดีโอคอลเพื่อตรวจดูอาการ แต่ในวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 คุณหมอด้านรังสีขอให้พาคุณแม่ไปพบ เนื่องจากว่าอยากเห็นอาการ และจะได้ส่งตรวจและรักษาด้านอื่นๆต่อไป แต่กลับพบว่าคุณแม่มีอาการปวดขาและข้อเข่า เป็นจำนวนมาก จึงได้ทำการส่ง CT แต่ก็ไม่พบว่ามีความผิดปกติด้านใด ในวันที่ 3-5 พฤษภาคม 2567 คุณแม่มีอาการปวดขามากขึ้น จับขาทีก็ร้องเจ็บปวดมาก ทานยาแก้ปวด ก็ยังไม่หาย และก็ได้โทรนัดคุณหมอประจำด้านกระดูกที่ศูนย์การแพทย์กาญจนา แต่ในวันที่ 6 พฤษภาคม 2567 คุณแม่ทานได้น้อยลง และหลับมากขึ้น ในช่วงเย็นได้ทำการเช็ดตัวทาแป้งปกติ แต่ที่สังเกตได้คือ คุณแม่อมข้าว ไม่เคี้ยว ไม่ดูดนม ต้องช่วยกระตุ้น และท่านก็บอกเจ็บหน้าอก ทางคุณพ่อและลูกๆหลานๆก็ได้เฝ้าอาการทั้งคืน จนกระทั่งเวลาประมาณ 23:15 น.คุณแม่ก็ค่อยๆหลับและจากไปอย่างสงบ วันที่ 6 พฤษภาฟ้ามืดมิด หนึ่งชีวิตจากไปอาลัยแสง แม่ของลูกจากไปสู่ถิ่นดินแดน วิมานแมนสวงสวรรค์อันแสนไกล ชีวิตแม่แลลับดับครานี้ คล้ายเหมือนมีเมฆชุมคลุมฟ้าใส แม่ใจสู้รู้ชะตาลาก่อนไป หยาดน้ำใสไหลรินในดวงตา โอ้แม่จ๋าแม่ของลูกจากไปแล้ว คงไม่แคล้ว ดวงหทัยให้โหยหา แลเหลือไว้แต่ความดีที่สร้างมา บุญรักษาลูกหลานพ้นโพยภัย ลูกรักแม่คิดถึงแม่ใช่แค่ฝัน ทุกคืนวันมองดูดาวกาวแสง เปรียบเหมือนเล่าแม่ลูกหลานสานสายใย ใจถึงใจถึงจะมั่นนิรันดร อาลัยรักจากสามีลูกและหลานค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับเพื่อเป็นการไว้อาลัยต่อการจากไปของท่านผู้วายชน ขออนุญาตท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ได้โปรดกรุณาให้ความเมตตายืนสงบนิ่งเป็นเวลาอันสมควรขอเรียนเชิญครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงเชิญนั่งครับ